สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเลือกสารให้ครอบครัวกัน
จานเขาก็สวยเนาะ
อย่างแรกหนูเอา ไอ้สอง
อัน อันนี้หนูเลือกให้ของหนูเองเหรอ
อือฮึ
โอ้สวยมากเลย
แบบนี้เลย
อะไร
ข้างหลังมันไหน
อ๋อจักบาทนี่ยี่สิบบ่ อ๋ออันไหนเลือกเลือกตะมาเลือกของ
ของพ่อ
อู้ของพ่อ
ของพ่อมีลูกเล็ก
อ๋อ
แล้วก็สัตว์ต่างๆรู้ไหมของพี่ดิฟเป็นเสือ
อ่ะอ่ะ หนึ่ง เป็นเสือบัวพอดีเป็นเสือแล้วงานเข้า
เสือ
พอดีเป็นเสือโอเคแล้วของคุณแม่
ของคุณแม่อยู่ใต้พี่ดีฟเนี่ย
อืม อ่าเอาหาอื่นก็ได้ค่ะ มันใต้มันตัวนี้เหรอ
เนี่ยมันอยู่ข้างล่าง
ไหนพอดูดิ
นี่ได้แล้ว
อ๋อได้แล้วอ่ะไหนดูดิขอหน้าดูหน้าตาเป็นอะไรครับเนี่ย
อืมหนูไม่รู้ว่ามันจะมาจากเรื่องอะไรนะ
อ๋อ โอเคโอเคโอเคได้แล้ว